สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้ก็วันที่ 4 เดือนธันวาแล้วครับเพื่อนๆ อากาศก็ อยู่ในป่าก็เย็นๆนะครับ วันนี้เราเอาเครื่องบินเล็กมา2ตัวนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาขับเครื่องบินกันครับ ก็รู้สึกว่า ช่วงฤดูแล้งก็ไม่ได้ตัดหญ้าบ่อยเท่าไหร่ครับ แต่เราก็ต้องเอาพวก เคมีมาด้วยนะครับ เราก็ใช้เคมีเอาไปพ่น หญ้านะครับเพื่อนๆ เขาเรียกว่าหญ้าอะไรที่เขาให้วัวกินนะครับเขาว่าหญ้าอะไรมันขึ้นเป็นกอกอนะหญ้าอะไรนะ คล้ายๆเหมือนหญ้ากีนี่สีม่วงนะครับที่มันเป็นกอกอมัน ถ้าดอกมันหล่นเนี่ยนะครับมันจะออกเยอะนะครับเพราะนั้นเวลาเราตัดปั๊บเราที่มันเป็นกอเราก็จะเอาเคมีไปฉีดพ่น ไม่ให้เขา ยับยั้งไม่ให้เขาออกเยอะนะเพื่อนๆเวลาเราตัดหญ้าช่วงฤดูฝนเราก็จะ ตัดง่ายนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราก็จะมา หุงหาอาหารกันกินครับเราก็จะ กินข้าวกันนะครับเพื่อนๆวันนี้เราได้ อาหารสำเร็จรูปมานะครับ เราก็จะมา ทำกินกันนะครับเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็ คงจะพักนะครับ ผมตื่น <laughs> เพราะทุกวันนี้ผมตื่นเช้าครับมันตื่นตั้งตี 5นะครับเพื่อน <laughs> ตื่นตี 5แล้วก็ ทำสัมภาระแล้วก็ไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนนะครับ เด็กๆไปโรงเรียนนะครับเพื่อนๆ เรามาทำอาหารการกินครับเอาอะไรดีอ่ะ ผมมีอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆนี่ คล้ายๆมันจะเนื้อๆนะครับพอดี ภรรยา เอาให้มานะครับ น่าจะเป็นเนื้อเรามาอุ่นก่อนครับ มันเย็นมันเย็นมันไม่อร่อยนะครับมันใส่ในตู้เย็นมาครับ เดี๋ยวเราไปเอาสัมภาระมาก่อนนะครับ มาต่อคลิปนะครับมาทำอาหารกัน เราก็ได้ นี่มาครับนี่ เตาแก๊สปิกนิกนะครับเตาแก๊สรุ่นนี้ผมชอบมากเตาแก๊สรุ่นนี้นะครับ เตาแก๊สรุ่นนี้ผมชอบ เพราะว่า มันหุบได้อ้าได้นะครับโอ้โหในสุดยอดนะเพื่อนๆเนี่ยมันป้องกันลมตีนะครับ นี่ถ้าลมมาตีมันก็จะ ลมมันจะไม่เข้านะครับ ลองวางดูก่อนครับ โอ้ข้อเสียมันอย่างนี้ครับเพื่อน มันต้อง สำหรับเกี่ยวกับกาแฟอย่างเดียวนะครับถ้ามันมาหุงอย่างมันวางอย่างนี้วางไม่ได้นะเพื่อนๆวางยากนะ จะวางยังไงดีอะ โอ้มันจะตกนะเพื่อนๆมันต้องจับไว้นะครับอ๋อต้องจับไว้ ไอ้เตาสี่เหลี่ยมในปีนี้สี่เหลี่ยมมันวางได้แต่นี้ไม่วางไม่ได้มันล้มนะครับเพื่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราต้องจับ เดี๋ยวเราแกะนี่ก่อน เออ ระวังนี่ก่อน ใส่ก่อน ใส่ก่อน เออ ใส่ก่อน ใส่เสร็จแล้วเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวลองวางดูก่อน เออ วาง มันหุบอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าวางหุบอย่างนี้มันไม่ตกนะ เออ หุบอย่างนี้ ถ้าหุบอย่างนี้มันลมก็ไม่เข้าเนาะ ไม่เข้านะผมว่า เข้าอยู่นะ ลองดูก่อนเนาะ เราจะอุ่นกัน อุ่นอาหารสำเร็จรูปนะครับ เราก็ใส่เข้าไป โอ้ เพื่อนๆ รู้ละว่าเป็นอะไร เป็นแกงหอย <laughs> นี่ครับ แกงหอย เออ ก็เข้าท่าอยู่ ยังไงดีอะ ติดก่อนครับ ติดก่อน สปาร์กก่อน เออ ใช้ได้ แบบนี้มันน่าจะเดือดไวนะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้ อากาศมันจะเข้าตรงนี้นะเพื่อน เนี่ย อากาศเข้าตรงนี้ ดูนะครับ อากาศมาเข้าตรงนี้นะครับเพื่อน เอา เดี๋ยวเรามีอะไรมาอุ่นอีกไหม ผมไม่ได้ อุ่นนี่น่าจะเป็นพวกไส้อั่วนะ ถ้าไส้อั่วมันต้องย่างเนาะ มีแกงหอยแล้วก็อะไรอีกอะ เดี๋ยวผมดูก่อนครับเพื่อนๆ เอาไส้อั่วมาเสียบไม้ย่างจะดีนะ แล้วไส้อั่วใส่แบบนี้จะทำยังไงดีอะ ไม่ได้นะ ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้ โอ้ เพื่อนๆ น่าจะได้แล้วครับ น้ำเดือดแล้วครับนี่ สำเร็จครับ สำเร็จ โอ้ สุดยอด เอาแล้วครับ ผมว่าเราก็คงจะกินไอ้นี่นะ <laughs> กินไอ้นี่เลยนะ <laughs> เพื่อนๆ ไม่ต้องเปลือง โอ้ย เพื่อนๆ ผมว่าใส่ใน เอาออกกันครับ โอ้ย ร้อน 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 ตกเพื่อนๆ ร้อน ผมว่าให้มันเย็นๆ ก่อนเนาะ เออ ร้อนมาก ร้อนมาก เอา พอ แล้วก็คงจะกินกันแล้วครับเพื่อน อุ่นเรียบร้อย อาหารการกิน อ้าว เพื่อนๆ นี่เราใช้เตาแก๊สแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะได้กินกันแล้วนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ลาเพื่อนๆ ไปก่อน สวัสดีครับ